ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ ก็น่าจะเป็นธาตุท้ายๆนะที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ก็เป็นธาตุแมลงนะครับ เดี๋ยวเป็นไงตามได้คลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ตามคลิปได้ผ่านส่วนของ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะถึงช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับ ช่องทางการกด Super Thanks คนใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับ ก็เดินทางมาถึงนะครับโปเกมอนธาตุแมลงกันบ้างนะครับ ก็เป็นธาตุที่คนนิยมเล่นน้อยนะครับ แต่ว่าจะมาแนะนำกันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับธาตุแมลงนะครับ อ่ะเราไปดูคุณสมบัติของธาตุแมลงกันก่อน โปเกมอนธาตุแมลงนะครับ เป็นโปเกมอนนะครับ อ่ะให้ดูก่อนนะครับ ชนะอะไรได้บ้างนะครับ โปเกมอนธาตุแมลงนะครับ เอาชนะพืชได้ พลังจิตได้ แล้วก็ตีความมืดได้ถึงสองเท่า เพราะฉะนั้นก็ไว้สู้กับธาตุมืดได้กับพลังจิตได้เนาะ แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็คือมันตีต่อสู้ครึ่งเดียว บินครึ่งเดียว พิษครึ่งเดียว ผีครึ่งเดียว เหล็กครึ่งเดียว ไฟครึ่งเดียว fairy ครึ่งเดียว แล้วตัวมันเองนะครับ ก็โดนธาตุบินสองเท่า หินสองเท่า ไฟสองเท่านะครับผม แล้วก็โดนดินครึ่งเดียว ต่อสู้ครึ่งเดียว แล้วก็พืชครึ่งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อจำกัดนะครับในการฟาร์ม ในการฟอร์มทีมของธาตุแมลงนะครับผม อ่ะโอเค ก็มาดูโปเกมอนธาตุแมลงกันว่ามีตัวไหนเล่นได้บ้างนะครับ นี่คือโปเกมอนธาตุแมลงที่พอจะใช้งานได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การจัดตัวนะครับ ช่วงต้นเกมกันก่อนนะ ถ้าพูดถึงเรื่องการจัดตัวนะครับธาตุแมลงเนี่ย อ่ะเบื้องต้นเลยนะครับ ให้ทำความรู้จักกับโปเกมอน buff ธาตุก่อนนะครับ โปเกมอน buff ธาตุก็คือตัวนี้นะครับ มันคือเจเนเซกตัวนี้นะครับ ให้ดูคุณสมบัติของตัว buff ธาตุก่อนนะครับ อ่ะสำหรับเจเนเซกตัวนี้ก็เป็นโปเกมอนธาตุเหล็กและแมลงนะครับ ก็มีค่าพลังอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวนี้ก็มีร่าง master ด้วยนะครับ ค่าพลังของมันเนี่ยก็จะเป็นค่าพลังที่เป็น stat ค่อนข้าง balance นะครับ โจมตีกายภาพและเวทอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เท่ากันที่เหลือนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ทั้งหมดนะครับผม อ่ะในส่วนของให้ดูเรื่อง skill ก่อนนะครับ ในส่วนของ skill เนี่ยนะครับ ก็มาดูกันที่ skill ดาวน์โหลดนะฮะ skill ดาวน์โหลดนะครับโปเกมอนธาตุแมลงนะครับ เคลื่อนไหวทุกครั้งจะเพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง ห้า รอบสะสมได้ ห้า ครั้ง ห้า ห้า ยี่สิบห้า เนาะ ทุกๆการเคลื่อนที่ก็จะตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือข้อดีของโปเกมอนธาตุแมลงนะครับ skill ถัดไปก็เป็น อ่า Magnet Bomb นะครับ Magnet Bomb ก็เป็น damage ธาตุเหล็กนะครับ อ่ะตัวลืมบอกไป ตัวนี้นะครับจะมีคุณสมบัติเหมือนยูโนวานะครับ ก็คือเขาตีทั้งกายภาพและเวทนะครับ คือตีสองครั้งง่ายๆเลย ตีกายภาพทีนึง ตีเวททีนึง ก็คือ damage ออกสองครั้งนะครับผม โอเคเนาะ นี่ครับ แล้วก็ skill ถัดไปนะครับ เป็น Signal Beam นะครับ Signal Beam เนี่ย โปเกมอนธาตุแมลงของเราทั้งหมดนะครับ สามรอบนะครับ ทุกครั้งใช้ skill แล้วจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ ก็จะใช้พลังโจมตีคูณกับ อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แก่ศัตรูนะครับ โปเกมอนธาตุแมลงนะครับ เพิ่มพลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มพลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามรอบนะครับ ก็ถือว่าดีนะ เป็น buff ของธาตุแมลงแหละนะครับ Exorcist นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ skill โจมตีธาตุแมลงนะครับทำ damage ธาตุแมลงเนาะแปดห้าสิบห้านะครับห้าสิบห้าเหมือนกัน ห้าสิบห้าเหมือนกัน อ่ะ Ultimate เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูความแตกต่างแป๊บหนึ่ง Ultimate เนี่ยนะครับ จะเป็น Techno Blast นะฮะ Techno Blast นะครับ จะเป็น Ultimate ธาตุ normal นะครับผม ถ้าใช้ skill นี้ kill ศัตรูได้นะครับ ตัวเองจะฟื้นฟูความโกรธทั้งหมด แต่คราวนี้ข้อดีของมันคืออะไรรู้ป่ะ ข้อดีของมันก็คือมันจะมีอาวุธของมันโดยเฉพาะนะครับ ถามว่าอาวุธของมันคืออะไรนะฮะ ก็จะมีพวกนี้เทปน้ำแข็ง อ่ะสมมติเราใส่เทปน้ำแข็งปั้ง skill Ultimate จะกลายเป็นธาตุน้ำแข็ง โอเคไหม เออ แค่นี้เองครับ ถ้าเราใส่อุปกรณ์ธาตุน้ำมันก็จะเป็นธาตุน้ำ อ่านี้เขาเรียกว่าโปเกมอนธาตุ buff ธาตุนะครับ อ่าในการจัดทีมนะครับ หลักๆเลยนะครับ จริงๆแล้วธาตุแมลงเนี่ยเราจะไม่พูดว่ามันเริ่มต้นเกม late game ยังไงเนาะ เราพูดโดยรวมแล้วกันนะครับ ตัวโปเกมอนที่คุณจะต้องมีเลยนะครับ ถ้าจะให้สู้กับคนอื่นได้ระดับหนึ่งนะครับ ต้องต้องมีตัว buff ธาตุก็คือเจเนเซกตัวนี้ โปเกมอนตัวที่สองครับ ทุกคนน่าจะรู้จักกันนะครับ ก็คือมัชชิบูนนะครับ ตัวนี้ครับมัชชิบูนก็ยืนกับเจเนเซกได้นะครับ ตัวนี้มีร่าง master ทั้งคู่ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวที่สามเนี่ยนะครับ ตัวที่สามเนาะ ต้นเกมเนี่ยให้เป็นเอกิเดอร์ก็ได้นะครับ เอกิเดอร์เนี่ยเขาต้านทานนะครับ damage ได้ดีมากๆนะครับ ตัวนี้รวมไปถึงโปเกมอนตัวอื่นๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับอาร์เคฮันร่างพิเศษก็ได้ หรือแม้กระทั่งนี่ครับเฮราครอสไคลอสก็ได้นะครับ แม้กระทั่งสเปียร์นะครับ ก็มีร่าง Mega หรือจะเป็นแมลงไฟตัวนี้ก็ได้นะครับ มอร์ฟอนก็ได้นะครับ ตรงนี้เนาะอ่ะแต่คราวนี้เนี่ยโปเกมอนตัวที่สามเนี่ยนะครับ อีกตัวหนึ่งเลยจริงๆแล้วมันจะต้องมีตัวนี้นะครับ มันจะ full team พอดีนะครับ นั่นก็คือตัวนี้ ณ ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มีนะครับ แต่ว่าจะแนะนำว่าคือตัวอะไรใช่ไหม เนี่ยมันคือตัวนี้ครับ ฟิโนโมซ่านะครับ เป็น บอสนะครับ บอสโลกวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ความสามารถนะครับ อ่ะ ไปดูกันที่มาชิบูนก่อนนะครับ มาชิบูนนะครับ สำหรับเจ้ามาชิบูนเนี่ย อ่ะ ตัวนี้นะครับ ได้กันบ่อยนะครับ สุ่มกาชากันในเทพช่วงต้นเกมก็ได้กันบ่อยนะครับ ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ damage ค่อนข้างแรงแต่ข้อเสียคือมันแพ้ไฟ แล้วช่วงต้นเกมเนี่ย โปเกมอนธาตุไฟค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อาจจะแพ้ทางเล็กน้อย แล้วก็แพ้บินด้วย ก็จะโดนธาตุบินตบเหมือนกัน บางบางทีก็คนมันก็มีลูกงลูเกียอะไรกันหมดแล้วนะครับ อ่ะ พูดโดยรวมแล้วกัน มาชิบูนครับ เป็นโปเกมอนแมลงต่อสู้นะฮะ มีค่าพลังที่ หกร้อยหกสิบห้า หกร้อยห้าสิบสี่ นะครับ เป็นโปเกมอนโจมตีสายกายภาพที่ตีแรงมากๆนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เลยนะครับ เออ นิสัยยึดติดนะครับ แจ่ม เรามาดู skill กันดีกว่า skill ก็จะมี Beast Boost นะฮะ ทุกครั้งที่โปเกมอนฝ่ายเรานะครับ ฟื้น เอส พี นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ สะสมได้ถึง สิบ ครั้งก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Genesect เนาะ Genesect เนี่ย เมื่อออก skill ใช่ไหม ก็จะเพิ่ม damage ถูกไหมครับ มาชิบูนก็เหมือนกันนะครับ เมื่อนะครับ เพิ่มเลือดจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือมันจะได้ buff ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่นะครับ หรือแม้กระทั่งการฟื้นฟูเลือด ถ้าแมลงก็จะได้ buff ตรงนี้ไป ต่อมานะครับเป็น Hammer นะครับ Special Def ก็ทำ damage ท่าต่อสู้ไม่ได้มี ซี ซี อะไรเนาะ แปดสิบ แต่ว่าตีแรงนะครับ Poison Jab นะฮะผมก็ทำ damage ธาตุพิษทำให้ศัตรูติดพิษด้วยนะครับ อันนี้ดีมาก skill นี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เล่นต้นเกมดีมาก แล้วก็ skill Leech Life นะครับผมก็จะเป็น skill ดูดเลือดนะครับ ก็มันจะบอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูดเลือดมาเป็น คือ damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดมาเป็นเลือดของตัวเองเลยครับ แล้ว damage แต่ละท่าเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ แปดสิบ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า เนาะ อัน damage เป็น Fell Stinger นะครับทำ damage แมลงธาตุกลุ่ม แล้วก็ดูดเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าฆ่าศัตรูได้ก็จะเพิ่มพลัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีนะ ก็ถือว่า ผลของการเพิ่มพลังนะครับ ก็จะมีเรื่องการฟื้นฟูเลือด การ kill ศัตรูได้ แล้วก็ buff ของตัวเจ้าเจเนเซกนะครับ ตัวนี้มีร่าง master ด้วยแต่ผมไม่ได้พูดถึงนะ พูดโดยรวมเฉยๆโอเคนะก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดในบรรดาแมลง ส่วนอ่าอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำนะครับ ให้เอาเข้าทีมก็จะเป็นฟิโนโมซ่านะครับสำหรับฟิโนโมซ่าเนาะก็จะเป็นโปเกมอนอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากๆนะครับอ่ะตัวนี้ก็มี damage ที่ค่อนข้างแรง แล้วก็มี speed จัดมากๆ เป็นโปเกมอนนะครับ ประเภทแมลงต่อสู้นะครับ มี speed เร็วมากนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แต่ว่าฟิโนโมซ่านะครับ จะเป็นโปเกมอนโจมตีสายเวทนะครับ damage เวท อ่ะ skill นะครับ ก็เริ่มมาที่ passive ก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี Enchant Speed นะครับผม เพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill โจมตีนะครับ ถัดไปก็จะเป็น buff นะ เป็น buff High Speed เพิ่มความเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ตัวเอง มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เคลื่อนที่อีกหนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้จะเร็วมากนะ แล้วก็ skill ธาตุแมลงครับ สร้างความเสียหายธาตุแมลง ปล่อยแล้วนะครับ จะลดพลังป้องกันตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า การที่ลดพลังป้องกันเนี่ย มันแลกด้วยนะครับ ความแรงนะครับ คือ skill นี้มันแรงมากนะครับ หนึ่งร้อย อ่ะ โคตรแรงนะครับ แต่ทุกครั้งที่ออก skill มันก็จะ ถึกเบาลงเรื่อยๆ ถึกน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น อ่า triple kick นะครับ skill นี้ค่อนข้างแรงนะครับ ก็ทำ damage ท่าต่อสู้ นะครับ ทุกครั้งนะครับที่ ปล่อย skill นี้นะครับ จะเพิ่ม พลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้ารอบ ง่ายๆเลย turn ที่ห้าตายหาครับ แค่นี้เอง แรงมากนะฮะ เออ แรงมาก แล้วก็ damage เป็นนะครับ High Jump Kick ก็ทำ damage ท่าต่อสู้ นะครับผมลด speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage แรงมากนะครับ เป็น ultimate ที่โคตรแรงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะ อันนี้ก็คือโปเกมอนประเภทแมลง นะครับ สามตัวที่ ใช้งานได้ดีนะครับ ใช้งานได้ดี ก็ไปเอามาใส่ไว้ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ อ่ะ ก็ลองดูนะครับสำหรับตรงนี้ แล้วก็นะครับโปเกมอนอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นโปเกมอนที่สามารถเล่นได้นะครับ ก่อนที่ เราจะมีฟิโนโมซ่าซึ่งฟิโนโมซ่าเนี่ยมันต้องเก็บเศษถึง สี่ร้อย ใช่ไหม ก็สามารถใช้ในส่วนของอาร์ซิอุสนะครับ เปลี่ยนธาตุไปก่อนได้ ซึ่งมันก็จะเปลี่ยนเป็นธาตุแมลงได้ เพราะฉะนั้นนี่ก็เอามาใส่เป็นตัวที่สามได้นะครับ อ่ะ เป็นทีมทางเลือกนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบทีมแมลงก็เล่นประมาณนี้ได้ นะครับผม อ่ะ ก็ไปดูคุณสมบัติของอาร์ซิอุสกันนะครับ สำหรับอาร์ซิอุส ที่เป็นธาตุแมลงแล้วเนี่ย อ่ะ ความสามารถของมันนะครับ อ่ะ มาดู ก็จะมีการ เพิ่มพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill นี้นะครับ เป็น skill ธาตุ normal ที่ไม่ถูกเปลี่ยนนะครับ ก็เป็น Perish Song นะครับ โจมตีแบบกลุ่มใส่ศัตรู ยิ่งตียิ่งแรงนะครับ อันนี้ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่ เราก็จะมีในส่วนของนี่ครับ Recover นะครับ ฟื้นฟูเซลล์ร่างกาย ฟื้นฟูเลือดนะครับ ความแรงในการฟื้นฟูเลือดนะครับ ขึ้นอยู่กับพลังโจมตีของตัวมันเอง นะครับผม อ่า เมื่อทั้งทีมโดน skill ธาตุบิน ธาตุไฟ และธาตุหิน ซึ่งสามธาตุนี้เป็นธาตุที่แมลงค่อนข้างกลัวและแพ้นะครับผม แต่เราจะโดนเบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ก็จะเป็นกึ่งกึ่ง buff ให้กับทีมด้วยนะครับ ช่วยเหลือเพื่อนด้วยตัวนี้ ก็จะลักษณะแบบว่า อ่ามีเจเนเซกนะครับ เป็นตัวชูโรงอยู่แล้วถูกไหมครับ ก็จะมีอาซิอุสมาช่วยแบ่งเบาให้นะครับ อะไรที่โดนหนักๆนะครับ ก็จะโดนเบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก skill Recover ของอาซิอุสธาตุแมลงนะครับ Extreme Speed นะครับ จะถูกเปลี่ยนจากธาตุ normal เป็นธาตุแมลงนะครับ ทำความเร็วนะครับ โจมตีใส่เป้าหมายฝ่ายตรงข้าม skill นี้โจมตีโปเกมอนที่บินอยู่ดำน้ำเจาะดินได้ด้วยนะครับ damage เจ็ดสิบห้า นะ ค่อนข้างแรง Ultimate เป็น Judgment นะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนจากประเภท normal เป็นประเภทแมลงเหมือนกัน ก็ยิงลำแสงนะครับ ใส่เป้าหมายเป็นธาตุแมลงนะครับ แรงมากนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เอามาเล่นทดแทนกันได้ตรงนี้ นะหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือแนวทางการเล่นนะครับ ในส่วนของโปเกมอนทีมธาตุแมลง จัดแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ทำมาชิบูนนะครับ เป็น master ได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มาชิบูนก็มี master นะ ไม่ใช่ไม่มี เนี่ย เจเนเซกก็มี master อยู่แล้วนะครับ มาชิบูน master นะครับ อ่ะ นี่ก็ฟิโมซ่า master นี่คือที่สุดของที่สุดนะครับ มันคือ สาม ตัวที่เก่งที่สุดในโปเกมอนธาตุแมลงแล้ว แล้วเป็นแค่ สาม ตัวเท่านั้นนะครับ ที่มีร่าง master ด้วย ร่างอื่นไม่มีนะครับ มีแค่ร่าง mega เท่านั้น โอเคเนาะ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ก็นี่ก็เป็นในส่วนของแนวทางนะครับ ในการจัดทีมธาตุแมลง เป็นธาตุตัวเลือกนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ โปเกมอนประเภทแมลงก็สามารถจัดทีมมาเล่นกันได้สนุกสนุกนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนั้นนะครับผม อ่ะ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้สำหรับใครนะครับที่อยากจะให้รีวิวในส่วนไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำมาบอกกันได้นะครับ โอเคครับ ก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ